วันนี้ผมจะมาทำเก้าอี้พับขาเหล็กนะครับเก้าอี้ตัวนี้ผมก็ได้แบบมาจากใน TikTok นะครับก็เลยอยากลองทำดูบ้างครับพอดีมีเศษไม้แล้วก็เหล็กที่เหลือใช้อยู่ครับก็เลยอยากลองมาประกอบทำเองดูครับตัวขาเหล็กนะครับผมจะใช้เป็นเหล็กกัมมันในขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครับส่วนท็อปไม้นะครับผมจะใช้เป็นไม้แอปเปิลขนาดความหนาสิบห้ามิลลิเมตรครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำเหล็กกัมมันในขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วมาวัดความยาวให้ได้ตามขนาดครับแล้วตัดด้วยเครื่องตัดไฟเบอร์ขนาดสิบสี่นิ้วครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วผมก็จะนำมาเจียลบคีบนะครับเพื่อง่ายต่อการประกอบในขั้นตอนต่อไปครับนำมา mark นะครับวัดขนาดเพื่อจะตอก mark เจาะรู จากนั้นนำมาเจาะตาม mark ที่เรา mark ไว้ครับนำมาประกอบจับฉากด้วยฉากแม่เหล็กครับ แต่ผมก็จะนำหัวเชื่อมมิกนะครับมาเชื่อมแต้มประกอบไปก่อนครับขั้นตอนการเชื่อมมิกผมก็จะใช้เป็นลวดเหล็กขนาด ศูนย์จุดเก้า ครับ จะเหมาะสำหรับการเชื่อมเหล็กบางครับ เมื่อเชื่อมประกอบแล้วผมก็จะมาเชื่อมยาวนะครับเชื่อมให้เต็มเลยแล้วผมก็จะเจียเก็บแนวเชื่อมให้เรียบเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการโชว์แนวเชื่อมกับ ตำแหน่งรูที่เจาะไว้ก็จะตรงกันร้อยด้วยน็อตครับขนาดสามหุ่น ความยาวประมาณสองนิ้วครึ่งครับก็จะพอดีเลยความยาวนี้ไม่ต้องตัดปลายน็อตออกนะครับ ออกมาก็จัดทรงรูนะครับแล้วก็นำบานพับขนาดสี่นิ้วมาลองทาบแล้วก็ใส่นะครับผมจะปิดด้วยการเชื่อมไปเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการดีออกแล้วส่วนปีกบานพับที่โผล่ออกมานะครับผมก็จะทำการตัดแต่งออกนะครับแล้วก็จะให้แนบเนียน เมื่อใส่บานพับเสร็จแล้วก็ลองพับจิบดูครับว่าของตัวหรือเปล่าครับเมื่อได้ปล่อยเราก็จะได้ขาเหล็กผมก็จะนำมามาเพื่อเจาะรูเอสกูครับให้ติดกับท็อปไม้ครับท็อปไม้ที่ผมใช้นะครับก็เป็นเศษไม้อัดที่เหลืออยู่ครับก็มาตัดด้วยตัววงเดือนตัวนี้ครับที่ทำไว้ใช้การจริงนะครับ เมื่อตัดได้ตามขนาดแล้วนะครับผมจะขัดหน้าไม้ด้วยกระดาษทรายกลมครับตัวนี้จะใช้งานง่ายครับไม่กินหน้าไม้มากทำให้ได้ผิวงานที่เรียบเนียนครับ เอ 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 เมื่อขัดเสร็จผมก็จะใช้ดินมือลบเหลี่ยมไม้ออกด้วยดอกตัดโค้ง ใช้กระดาษทรายขัดเจ็บงานนิดหน่อยครับ เมื่อได้ไม้มาทั้งสองแผ่นแล้วก็นำไม้มาประกบกันครับ สังเกตได้ว่าประกบกันได้อย่างสนิทครับเราก็จะนำขาเหล็กมาวางดูเมื่อวางได้ที่แล้วก็จะหยุดด้วยสกรูขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งจะล็อกแผ่นท็อปไม้ได้พอดีเลยครับ ล็อกเสร็จแล้วก็พลิกขึ้นมาครับตุบๆเคาะๆหน้าไม้เข้าที่ครับ เราก็จะได้เก้าอี้พับขาเหล็กพับไม้แบบนี้เลยครับ ส่วนขั้นตอนถัดไปผมก็จะนำไปทำสีซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเป็นสีอะไรฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตาม อี พี ถัดไปด้วยครับว่าจะทำออกมาเป็นสีอะไรครับ